นี่นะครับพี่ๆนะครับ ประกวดควายงามนะครับ ศูนย์รวมควายงามนะครับ ทั้งควายดำแล้วก็ควายเผือกนะครับ ผมควายดำแล้วก็ควายเผือก เมืองครับ โอ้ ไปทางไหน นี่นะครับโอ้บิ๊กบุรีรัมย์นี่ ดูนะครับผม โอ้นี่ ศูนย์รวมควายงามนะครับ บิ๊กบุรีรัมย์นะครับผมนี่ อยู่คอครับโลกตัวนี้ละ บิ๊กบุรีรัมย์ไง นี่บิ๊กบุรีรัมย์ ครับอันนี้บิ๊กบุรีรัมย์นะครับพี่พี่ ผลงานที่อยู่คอ อะไร เอาไว้นะ นี่นะครับ จะไปดิ เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยว ไป โอ้นี่ครับพี่พี่ ครับงานงานประกวด นะครับ อยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับผม วันที่สิบเอ็ด สิบสองนะครับผมเบิงครับ ใครอยากเบิงควายงามนะครับใครอยากเบิงควายงามมามาเบิงอยู่งานประกวดนะครับ นะครับนี่ครับโอ้ย สวัสดีนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบคนดูนะครับ นี่ครับศูนย์รวมควายงามนะครับ นี่ครับบิ๊กบิ๊กบุรีรัมย์ครับพี่พี่ ใครยังไม่เคยเห็นตัวจริงนะครับบิ๊กบุรีรัมย์ อันนี้บิ๊กบุรีรัมย์นะครับ เป็นลูกของบิ๊กอุทัยนะครับกับแม่หงหยกสายเพชรอุดรสายเพชรอุดรไหมนะครับเมืองครับไป นี่ นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูจะพาไปดูบรรยากาศนะครับพี่พี่ อ่าบรรยากาศ งานประกวดนะครับเบิงอ่า คนที่นำควายมาโอ้เกือบสามร้อยคนดูนะครับสวัสดีนะครับผม สามร้อยคนดูนะครับนี่ครับ มีทั้งควายแคะแล้วก็ควายดำแล้วก็ควายเผือกนะครับ ครับพี่พี่ โอ้อย่างใหญ่เลย ตัวนี้น่าจะเป็นโกเมืองเพชรว่ะ สวัสดีสามร้อยคนดูนะครับ ใหญ่มากนะครับ นี่นะครับผม สวัสดีสามร้อยยี่สิบคนดูนะครับ โก้เมืองเพชรนะครับนี่คิงคอง อ่านี่ครับ ที่ไหนจังหวัดมหาสารคามครับผม จังหวัดมหาสารคามครับอยู่อ่าองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุขครับ ตัวนี้คิงคองนะครับพี่พี่ตัวนี้ เป็นคิงคองครับผมโอ้โหควายที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ควายไทยที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ดูครับพี่พี่คิงคองนะครับตัวนี้ ใหญ่มาก นะครับ ใหญ่เลยครับคิงคองนะครับตัวนี้ดูครับ งานมีกี่วันอ่าสองวันครับพี่ วันที่สิบเอ็ดแล้วก็วันที่สิบสองนะครับพี่อยู่ องค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุขนะครับอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่พี่ มีสองวันครับพี่มีวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะครับใครอยากมาดูนะครับพี่พี่ คิงคองตัวใหญ่มากอ่ะใช่ครับ น่าจะ ร้อยแปดสิบกว่าแล้วครับ ตัวนี้คิงคองนะครับไปเลยครับผม ครับผม นี้นะครับผมจะให้ดูรอบๆนะครับคิงคองนะครับตัวนี้ เออครับใหญ่ไหมครับพี่คิงคองนะครับตัวนี้ดูครับ โอ้ควายที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับตัวนี้ไม่เกินจริงครับ ต้องมาเห็นตัวจริงนะครับตัวนี้ โอ้ใหญ่มากครับใหญ่มากตัวนี้เป็นลูกเจ้าไม้นะครับ อ่าสายอุทัยแล้วก็แม่ก็แพรแม่แพรไหมเป็นสายเบิ้มพันล้านครับแม่แพรไหมเป็นลูกสาวเบิ้มพันล้านครับด้วย นี่ครับ ใหญ่มากครับน่าจะร้อยแปดสิบกว่า โคตรใหญ่ครับ ตัวจริงไม่จกตาครับตัวนี้ ทั้งลึกนะครับ ทั้งลึกทั้งยาวแล้วก็
เก้าสอง
ใหญ่ อันนี้โก้เมืองเพชร เอ้ยบอแมนมาตัวนี้อ่า
และ
อ่าบัก
เปิดประตู
อะไรวะจำไม่ได้โรเล็กวะปะปะปะ
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับเจ้าเพชรลำโขงครับ
คิงคองครับตัวนี้
นี่คือเจ้าเพชรลำโขงครับ
ครับ ใหญ่มาก
ลูกของพ่อบางแปดริ้วกับแม่งามตาจากบิ๊กไอฟาร์มควายไทยครับดีกรีเป็นเจ้าของแชมป์ควายงามและควายยักษ์หลายสนามครับ ราคาผสมจริง สามหมื่นบาทครับ ราคาน้ำเชื้อหลอดละ ห้าพัน บาท ชุดละห้าหมื่นหลอดละห้าร้อยนะครับชุดละ ห้าพัน บาทนะครับช่องทางการติดต่อบิ๊กไอฟาร์ม ควายไทยครับจังหวัดพิษณุโลกครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ครับวันนี้มาพร้อมกับผลงานสองตัวครับ
ระวังในควายควายมันจะออกมาก
นี่คือเจ้าเพชรลำโขงครับ
อันนี้เพชรลำโขง บิ๊กไอฟาร์มนะครับ นี่ ดูครับเพชรลำโขงบิ๊กไอฟาร์มครับตัวนี้แล้วก็ผลงาน จากพิษณุโลกครับ ดูนะครับพี่
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับครอบครัวเพชรลำโขงเลยครับ
ครับ มาแล้วครับ
ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวตัวต่อไปเนี่ยจะตื่นเสียงดังนิดนึง ขออนุญาตปิดเพลงเนาะปิดดนตรี
เพชรลำโขงครับ
ขออนุญาตปิดดนตรีค่ะปิดปิด sound ปิด sound โอเคค่ะขอบคุณค่ะตัวนี้นะคะเจ้าเพชรภูเก้าค่ะเป็นลูกของเพชรเหนือเก้ากับแม่มีโชคนะคะ
ดูดูดู โอ้โหใหญ่มาก
จะตื่นเสียงดังนิดนึงนะคะ ก็เลยของงดซาวช่วงหนึ่งนะคะเจ้าเพชรภูเก้าประจำการอยู่ที่เด่นหน้าฟาร์มค่ะ
เพชรลำโขงครับตัวนี้
แชมป์ควายยักษ์งานประกวด ควายไทยลุ่มน้ำโขง ครั้งที่สี่
อันนี้ผลงานของเขาครับ
นะคะ รับผสมจริง สามพัน บาทประกันจนติดนะคะ
โอ้ใหญ่มากครับ
ราคาน้ำเชื้อชุดละ สามพัน บาทหนึ่งชุด สิบสองโดสเฉพาะในงานนี้ให้ไปสิบห้าโดสเลยนะคะช่องทางการติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า และ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า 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 สี่ เก้า เก้า นะคะสำหรับเจ้าเพชรภูเก้าจากเด่นล่าฟาร์มค่ะ
ขอเสียงปรบมือ เบาๆไม่ต้องดังมากนะครับเดี๋ยวน้องตกใจให้กับเพชรภูเก้าด้วยครับ
ถอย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 
ขอขยับทางนิดนึงนะครับเผื่อน้องตกใจ
หลบหลบทางออกด้วยนะคะหลบทางออกด้วยค่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง มาครับชาวเสียงเปิดยิ่งใหญ่ต่อครับ ขอเสียงนะครับปรบมือเจ้าก้องสยามครับ นี่คือเจ้าก้องสยามครับ
ตัวนี้เห็นมาตั้งแต่ตอนหน่อยๆเลยตัว
ก้องสยามครับเป็นลูกของแก้วฟ้ากับแม่ทรัพย์สกลครับสังกัดโมทนาสาธุฟาร์ม ควายงามเมือง มหาสารคามครับ
ตัวนี้ก้องสยามนะครับพี่พี่
ปัจจุบันก้องสยามเพิ่งอายุครบเก้าขวบไปไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ก้องสยามเปิดรับผสมจริงอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทครับ ราคาน้ำเชื้ออยู่ที่ หลอดละ หนึ่งพัน บาทครับ วันนี้มาพร้อมกับผลงาน นะครับ ตัวผู้ฝั่ง ขวามือผมชื่อว่าเจ้าเพชรสยาม นะครับ มาจากกอพระพรฟาร์มจังหวัดขอนแก่นเป็นลูกชายของก้องสยามส่วนตัวเมียฝั่งนี้ชื่อว่าโยกสยามครับ ก็สังกัดของโมทนาสาธุฟาร์มเช่นกันครับเป็นลูกสาวของก้องสยามครับ บริหารงานโดย คุณหนิงนะครับ
ฝ่าประท่าน
นี่คือแม่หัวเรือใหญ่ของการจัดงานครั้งนี้ครับขอเสียงปรบมือดังให้กับก้องสยามด้วยครับ
บอมันอยู่หม่องไหนวะเพชร
เป็นเจ้าบ้านที่รับแขกได้อย่างอบอุ่นมากนะคะ
เก้า และขอเสียงปรบมือดังให้กับเจ๊หนิงโมทนาสาธุฟาร์มด้วยครับ เดี๋ยวลดซาวเสียงลงหน่อยครับ โอเคครับปิดเลยครับปิดเลย
เพชรตะวันวะตัวนี้
ในส่วนของเจ้าเพชรตะวันนะคะขออนุญาตให้น้องเป็นคน
เพชรตะวัน
present นะคะเพราะว่า น้องได้หลายภาษา <laughs>
ชัยนัทประภาฟาร์ม
เดี๋ยวให้น้อง present เองนะคะ
เรียนเชิญเลยครับ เริ่ม present ไปก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าตัวอื่นก็รอแล้วเราจะได้กระชับเวลาด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูน้องโบนัสภัทรพรตาสุภาพนะคะ อายุ เก้า ขวบค่ะ วันนี้นะคะหนูก็เดินทางมาจากจังหวัดอุทัยธานีค่ะ เดินทางมาหลายร้อยกิโลเลยค่ะ เพราะว่าอยากมาเห็นนะคะ งานประกวดควายนะคะ กระบือลุ่มแม่น้ำชีที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ แล้ววันนี้นะคะหนูก็ต้องขอบคุณพี่นุ้ยมากๆเลยนะคะ ที่ให้เกียรติหนูมาเป็นตัวแทน present เจ้าเพชรตะวันแทนนะคะ เจ้าเพชรตะวันนะคะ จ้าเพชรตะวันนะคะ เป็นลูกของพ่อพลายงาม เป็นหลานของปู่ใบหยกนะคะ แล้วก็ส่วนแม่ของเขานะคะ เป็นลูกของแม่คำคูณ เป็นหลานของตาเบิ้มพันล้านนะคะ เจ้าเพชรตะวันเนี่ยนะคะ อายุ สี่ ปี สิบ เดือน ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรค่ะ ลักษณะเด่นของเขานะคะ เพชรตะวันเนี่ยจะมีลักษณะที่สูงยาว ลักษณะลำตัวใหญ่วงเขาสวยนะคะ
มอมอ
แล้วก็หน้าตาที่หล่อนะคะ มีกล้ามเนื้อเยอะค่ะ แล้วก็ส่วนน้ำเชื้อนะคะ เปิดรับผสมจริงนะคะ ห้าพัน บาทค่ะ การันตีจนติดเลยนะคะ แล้วก็ส่วนน้ำเชื้อนะคะ หลอดละ ห้าร้อย บาทค่ะ สิบสอง หลอด ห้าพัน บาทค่ะ แต่โปรพิเศษสำหรับงานนี้เลยนะคะ เราจะแถมแลกแจกสมบัติขายพุ่งขายเทขายทิ้งไปเลยนะคะน้ำเชื้อนี่นะคะ วันนี้นะคะ สิบห้า หลอด ห้าพัน บาทค่ะ
ตอนนี้อยู่ในอยู่ในช่วงโชว์
Hello everyone, my name is Donat Patrapon Dasupap.
โชว์พอ พันธุ์นะครับพี่พี่
I am nine years old. Today I'm going to present handsome Thai buffalo. His name is Petawan.
ไป ไปเร็วไป
His father name Plai Ngam and his grandfather name Bayo. He he old four year ten months. He tall one hundred seventy-six centimeters. Please support and follow him. This the extra of Petawan is the tall, the big, and the long, and the fat is really handsome.
ดูดู
And today Petawan is have a baby to show to. Thanks,
เยอะมาก เลยนะครับพี่พี่แต่ว่า
thanks for watching and listening.
อาจจะบ่ได้ ถ่าย อ่าทัวร์นะครับ
ตัวนี้นะคะชื่อว่าเพชรเมืองขอนนะคะ
บ่ได้บ่ได้ถ่ายทัวร์นะครับ
เป็นลูกของพ่อเพชรตะวันนะคะโอ้โหดูได้เลยว่าหน้าตานี่หล่อเหลาเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะคะ
เยอะมากนะครับควายเยอะมากนะครับพี่พี่ นะครับ มีทั้งควายดำควายเผือกแล้วควายแคะนะครับพี่พี่
แล้วก็ ส่วนตัวนี้นะคะ ชื่ออะไร
<laughs> ดูนะครับ บรรยากาศนะพี่พี่
เมืองขอนค่ะน่าจะได้ความยักษ์มาจากพ่อเขาเต็มๆเลยนะคะ
นี่ครับพี่พี่ อ่า ใครอยากชมควายงามนะพี่พี่ เขามาดูได้เลยนะครับ แบบงานประกวดมี วันที่ สิบเอ็ดแล้วก็สิบสองตุลาคมนะครับผม พี่พี่สามารถเข้ามาชมได้นะครับผม นะครับมีมีสองงานนะครับผม นะครับ นะครับเป็นศูนย์รวมควายงามเลยนะครับผม ทั่ว ประเทศนะครับ จะมาร่วมกันที่งาน อ่าดูครับพี่พี่ มาร่วมกันอยู่ที่งานอ่าประกวดนะครับผมนี่ นี่ครับพี่พี่ บรรยากาศนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับงานประกวดนะครับพี่พี่ โอเคนะครับผมเนี่ยประมาณนี้นะครับ ครับนี่ บรรยากาศนะครับก็จะ ศูนย์รวมควายงามนะครับคนอยากมาชมควายงามก็มางานประกวดนี่ถือว่าตอบโจทย์นะครับผมนี่ โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะครับ